ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ OverTopup ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ID โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า 5 ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมกับ OverTopup ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา OverTopup สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำกลับมาสู่เกม Umamusume กันอีกสักรอบนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วว่าเกมสาวม้าของเราเนี่ยก็เป็นเกมที่ค่อนข้างมีข้อมูลหนาแน่น ก็คือถ้าจะเล่นเกมนี้ให้ดีจะเล่นเกมนี้ให้เป็นเนี่ยมันต้องรู้นู่นรู้นี่เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้friendly สำหรับใครหลายคนนะครับ เห็นหลายท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่าเออผมท้อแล้วครับ ผมเล่นเกมนี้ไม่ไหวแล้วมันบั่นทอนเกินไป ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้friendly อะไรขนาดนั้น กว่าจะเล่นให้เป็นต้องเก็บข้อมูลเยอะดูช่องนู้นช่องนี้อ่านนู่นอ่านนี่มาก็เยอะพอมาเล่นจริงแม่งยังไม่ RNG อีกโอ้โหแม่งโคตรปวดใจเลยวะถ้าสหายท่านใดนะครับที่เล่นแล้วมีความรู้สึกแบบนี้ ผมก็ respect ในการตัดสินใจนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะไปหาเกมอื่นที่คุณมีความสุขมากกว่า ซึ่งผมก็สนับสนุนเส้นทางนั้นเสมอนะครับสหาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยังไม่เลิกติดม้า และคุณยังอยากจะไปต่อให้มันถลำลึกกว่านี้ ในคลิปนี้ครับผมได้เอาเครื่องมือในการช่วยเล่นเนี่ยมาฝากกันครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ถ้าเกิดว่าคุณจริงจังและคุณ search หาเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเจออยู่แล้วล่ะ แต่ว่าผมเอามารวบรวมไว้ในคลิปเดียวเผื่อที่ว่าคนอื่นจะยังไม่รู้ และแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมแนะนำไปหมดแล้วแล้วมันยังมีอันไหนที่ผมยังไม่รู้พวกคุณสามารถคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพราะผมก็จะเอาไปใช้เหมือนกันเว้ยซึ่งเครื่องมือเหล่านี้นะครับมันเป็น website ที่สามารถเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ใช้งานได้เลยนะไม่ต้องโหลดไม่ต้องติดตั้งอะไรลงเครื่องนะครับง่ายๆ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอันแรกครับเป็นเว็บ Tier List แบบจัด custom ได้ครับซึ่งเกมนี้สิ่งที่ผู้เล่นมักจะเปิดหาเนี่ยมักจะเป็น support card มากกว่าตัวละครใช่ไหมครับสหาย แล้วการ์ด support เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าใบไหนมันดีไม่ดี ซึ่งพื้นฐานเราก็จะหา tier list กันใช่ไหมครับ ซึ่ง tier list เนี่ยมันก็จะมาจากความเห็นของหลาย ๆ เจ้าเนาะบางเจ้าก็ไม่ได้อัปเดต บางอันก็เก่าไปแล้ว แล้วบางทีเราอยากจะเปรียบเทียบไปสู่อนาคตว่าเฮ้ยถ้ารวมจากเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยแล้วเนี่ยไอ้การ์ดใบนี้มันจะอยู่ไปถึงไหนวะมันจะอยู่นานไหมคงไม่ใช่ว่าแบบเปิดวันนี้แล้วแบบผ่านไปอีก 3 เดือนแม่งตก tier อ้าวแล้วที่กูเปิดมามันเปิดไปเพื่ออะไรวะถ้ามันตก tier เร็วขนาดนี้ใช่ไหมมันจะรู้สึกแบบนั้น ผมขอแนะนำ website นี้ครับ UOFreeze ในนี้มันเป็น tier list ที่อัปเดตจนถึง patch ญี่ปุ่น และเราสามารถ custom ได้นะครับว่า เอ้ย เราจะเลือกดูแค่ speed gut stamina power หรือว่า VIT หรือว่าจะเป็นการ์ด scenario การ์ดผู้ช่วย เราจะได้รู้ว่าการ์ดใบไหนมันอยู่ tier อะไร แล้วเราควรเปิดไหม นอกจากนี้นะครับมันยังสามารถกดดูได้ด้วยว่าคุณจะเอาขัดเท่าไหร่ ขัด 0 ถึงขัด 4 เพราะว่าบางครั้งนะครับเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละว่าการ์ด SSR เนี่ยมันดีกว่าการ์ด SR อยู่แล้วล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีบางใบที่ SSR เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมาก บางใบ SR ยังดีกว่าเลย เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า SSR ขัด0เนี่ยกับ SR ขัด2เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนอะไรดีกว่ากันเนี่ยดูจากตรงนี้ได้ และถ้าเกิดว่าปลดสุดนะครับขัด4เนี่ยโอ้โห พอรวมทุกใบแล้วน่ะมันอยู่ tier อะไร มันสามารถมองเป็นภาพรวมได้ว่า ใบเนี้ยยังไปต่อได้อีกนาน เวลาตัดสินใจเปิด Gacha ตัวไหนนะครับ มันจะได้ดูง่ายขึ้นตัดสินใจง่ายขึ้นจาก tier ตรงนี้แหละครับ ต่อมาเป็นเครื่องมืออันที่2ครับ เป็นปฏิทิน Gacha ที่คุณควรรู้ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Umamusume เซิร์ฟ Global เนี่ยมันจะ Copy Timeline ของเซิร์ฟญี่ปุ่นแบบเป๊ะๆเลย แต่ว่าเร่งให้มันเร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าเรารู้ล่วงหน้าว่าตู้ Gacha ต่อไปจะเป็นตัวอะไร มันก็จะทำให้เราวางแผนสะสมเพชรได้ง่ายขึ้นนะครับ โดย website ที่ผมจะแนะนำก็คือเกมโทระครับ website นี้นะครับมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นประโยชน์มาก ๆ เดี๋ยวผมจะแนะนำในข้อถัดๆไปนะครับ แต่ว่าเอาหน้านี้ก่อนหน้าปฏิทิน พอคุณเข้ามาในหมวด Gacha นะครับให้คุณเลื่อนลงมาด้านล่างสุด มันจะมีไทม์ไลน์เขียนไว้ว่าตู้ Gacha character หรือว่าตู้ Gacha support card นะครับแบ่งออกเป็นปีๆ ซึ่งแน่นอนว่าเราควรเริ่มตั้งแต่ปี 2021 นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันเปิดเซิร์ฟปีนั้น พอเรากดเข้ามานะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับ เพราะว่าของที่เก่าที่สุดจะอยู่ด้านล่างสุดครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นไทม์ไลน์ของการ์ด support นะครับว่าต่อไปมันจะเป็นอะไร เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าปัจจุบันมันเป็นการ์ดคิตะซันแบ็กนะครับก็หาหน้าตู้ banner นี้เลยผมเจอแล้วเห็นไหมครับ งั้นหมายความว่าต่อไปมันก็จะเป็นตู้ของน้องยูกิโนะบิจิน เป็นการ์ดสายวิทนะครับ และขึ้นมาอีกต่อไปก็จะเป็นยาเอโนะมูเตกิเป็นการ์ดสาย power และต่อไปก็จะเป็นซูเปอร์คิกนะครับคุณอยากรู้ว่าการ์ดที่คุณเล็งไว้มันจะมาตอนไหน ให้คุณดูจากปฏิทินนี้ได้เลยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับไทม์ไลน์เนี่ยเซิร์ฟ global เขากำลังเร่งให้ทันเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะก็คือ 1 ตู้ต่อ 1 สัปดาห์นะครับมันเร็วมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า speed ในการรีบเนี่ยมันจะยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า หรือว่ามันจะไปเปลี่ยนแปลงตอนไหน ผมก็ขอ disclaimer เอาไว้ในอนาคตนะครับเผื่อว่ามันอาจจะลด speed ลงจากสัปดาห์ละตู้เป็น 2 สัปดาห์ต่อตู้ 3 สัปดาห์ต่อตู้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็ลองประเมินกับตัวที่อยากได้ดูว่ารอขนาดนี้เก็บเพชรทันไหมหรือว่าจะข้ามหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านเลยนะครับต่อมาอย่างที่3ครับเป็นหน้าเว็บแสดงข้อมูลของตัวละครครับเพื่อความง่ายต่อการค้นหานะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนส่วนของตรง sort by เนี่ยเป็น release date นะครับมันจะได้เรียงลำดับตามไทม์ไลน์จริงว่าตอนนี้เราอยู่patch ไหนแล้วนะครับจะได้หาต่อไปข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ปัจจุบันเราอยู่กับแทโอแล้วก็แม็กควีนล่างอนิเมะใช่ไหมงั้นหมายความว่าตัวต่อไปที่จะเข้ามาก็คือเคอร์เรนจังครับเออเราจะเปิดตัวนี้ดีไหมนะลองคลิกเข้าไปดูข้อมูลซิเราก็จะรู้ว่าอ๋อเคอร์เรนเนี่ยเป็นสายวิ่งสั้นแล้วก็วิ่งไม้ได้นิดหน่อยนะครับส่วนแผนเนี่ยเป็นสาย pace แต่ว่ามันสามารถขยับไปเป็น front ได้ โดยมีโบนัส stat เนี่ยอยู่ที่ speed กับ power เราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่มันบาคุชินโอสายน่ารักนี่ว่า ดู skill ซิคุณอยากได้ไหมมี skill toxic อยู่นิดหน่อย สรุปแบบเร็วๆก็คือ อ๋อ นี่คือบาคุชินโอแบบ 3 ดาว ที่มี character น่ารักนิดหน่อย แล้วก็มี skill toxic ติดตัวมานิดหน่อย เราอยากได้หรือเปล่า อยากได้ก็เปิด ไม่อยากได้ก็ข้ามไปดูตัวถัดไปนะครับ ก็ลอง manage ดู ต่อมาเป็นอย่างที่ 4 ครับ อยู่ในเว็บเดิมเลย แต่เปลี่ยนจาก character มาดูข้อมูล support card ครับสมมุติว่าอย่างที่เรารู้ในปฏิทินใช่ไหมครับว่าเอ้ย ต่อไปมันจะเป็นการ์ดยูกิโนะบิจิน เราควรเปิดการ์ดนี้ดีไหม มันเป็นสายอะไรวะก็ลอง search ชื่อดูนะครับยูกิโนะบิจิน มันทำอะไรได้วะการ์ดใบนี้ อ๋อ เป็นการ์ดสายวิทใช่ไหมเราก็อ่านดูเลยว่าเออมี friendship bonus เท่าไหร่ mood bonus เท่าไหร่ เพิ่ม VIT increase เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ลองประเมินดูว่าถ้าเทียบกับการ์ดอื่นๆ แล้วการ์ดใบนี้ดีกว่าหรือไม่ และสิ่งที่คุณควรทำก็คือเลื่อนลงมาดู skill ครับว่า skill ที่มันได้จากหินกับ skill ที่มันได้จากอีเวนต์เนี่ยเราต้องการไหมมันจำเป็นต่อสายการเล่นของเราหรือเปล่า อ่านดูก็มีสาย medium อยู่2 skill มี skill ช่วย regen อันนึงมี skill วิ่งทางโค้งมี skill วิ่งแซงทีนี้มาลองดูอีเวนต์ดีว่าอีเวนต์ของการ์ดเนี่ยแจกอะไรบ้างเอ้ยมี skill มีแจก mood โอเคหรือเปล่าตรงใจไหมตรงใจก็เปิดถ้าไม่ตรงใจก็ข้ามครับไปรอดูการ์ดถัดไปใน4ข้อแรกจะเป็นส่วนของการประเมินเพื่อเปิด Gacha เป็นหลักนะครับต่อมาจะเป็นส่วนของการช่วยทำ quest กันบ้างครับคือการหาสนามแข่งครับถ้าคุณเล่น quest อีเวนต์ในปัจจุบันนะครับคุณอาจจะเจอ quest ที่แบบว่าเฮ้ยให้ลงแข่งสนามนั้นสนามนี้เนี่ยให้ได้ไม่เกิน top 3แล้วคำถามคือไอ้สนามบ้านี่มันอยู่วันไหนวะถูกไหมใครจะไปจำชื่อได้หมดว่ามันอยู่เดือนไหนวันไหนอะแล้วเล่นตัวละครตัวไหนถึงจะเจอสนามนี้โอ้โหถ้าไปเปิดหาในเกมทีละตัวเนี่ยปวดหัวตายห่าเลยครับคุณเข้าหน้าเว็บเกมโทระในโซน rate list เลยครับเอาชื่อที่คุณเจอในเกมที่มันเป็น quest อะเอามา search หาในเว็บนี้ได้เลยครับอ่ะสมมุตินะผมจะหาโอกะโชมันก็จะขึ้นว่า second year วันที่1เมษาเป็นสนามประเภทอะไรความยาวเท่าไหร่คุณก็ดูข้อมูลเอาคุณจะได้ประเมินว่าเอ้ยความยาวเท่านี้สนามเนี้ยคุณควรเอาม้าตัวไหนไปวิ่งเพื่อทำ quest อันเนี้ยเรื่องปฏิทินนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้เป็นข้อมูลไว้ในโลกแห่งความจริงนะครับม้าที่เอามาแข่งกันเนี่ยช่วง top form จะอยู่ในช่วง 2-3 ปีครับม้าที่เพิ่งเข้ามาในวงการอายุ 2 ปีเนี่ยจะเรียกว่า junior นะครับแล้วพอม้ามีอายุครบ 3 ปีเราจะเลื่อนรุ่นเป็นรุ่นคลาสสิกแล้วก็พอผ่าน 3 ปีไปแล้วเนี่ยขึ้น 4 ปีจะเรียกว่า senior ครับอันนี้คือข้อมูลตามโลกแห่งความจริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าภายในเกมมันจะนับแบบรวมๆครับ Junior Year จะเท่ากับปีที่1 Classic Year เท่ากับปีที่ 2 แล้วก็ Senior Year เท่ากับปีที่ 3 ครับในเกมนะ เพราะฉะนั้นโอกาโชที่มันเขียนว่า Second Year วันที่ 1 เมษาหลังจากที่เราเดบิวต์มาไปแล้วนะครับ ให้เปิด rate เนี่ย แล้วก็เลื่อนไปทางขวารัวๆเลยครับ จนกว่าจะเจอ Classic Year ของเดือนเมษานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนไปทางขวาได้ไม่สุด หมายความว่าคุณสามารถ schedule ล่วงหน้าได้แค่ไม่เกิน 1 ปีเท่านั้นครับ ให้คุณเล่นๆข้ามเดือนไปก่อนครับ แล้วค่อยเปิด rate ดูในช่วงที่มันใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ วิธีนี้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยหาสนามที่คุณต้องแข่งเพื่อทำ quest ได้ ต่อมาเป็นเครื่องมืออย่างที่ 6 นะครับสหายเครื่องมือคำนวณพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ คือการหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนอกจากว่าเราจะต้องหา stat ที่ต้องการแล้วหา skill ที่ต้องการแล้วนะครับ เรายังต้องดูค่า Affinity ด้วยครับ ซึ่ง website นี้มันจะสามารถคำนวณได้ว่า ถ้าเราอยากเล่นตัวละครตัวนี้ ควรจะเอาตัวละครตัวไหนมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เลย โดยวิธีการนะครับให้เราเลือกตัว main ที่เราอยากจะเล่นเนี่ยเอาไว้ล่างสุดครับ จากนั้นให้กด recommend รูปหัวใจที่อยู่ข้างๆนะครับ มันจะเผยรายชื่อขึ้นมาว่าสาวม้าคนไหนควรมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถึงจะได้ค่า Affinity สูงสุดนะครับ พอเราหาชื่อตัวที่เรามีเราก็เอามาใส่ในตัวข้างบนรุ่นพ่อรุ่นแม่ แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับรุ่นปู่รุ่นย่าครับ พอเราหาได้ปุ๊บ เราจะรู้แล้วว่าเราควรปั้นม้าตัวไหนเอาไว้เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ของใคร เราก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วว่า เอ้ย เราควรปั้นม้าตัวไหนบ้าง เพื่อให้ม้าที่เรารักเนี่ยไปสู่จุดสูงสุด ต่อมาเป็น website เทียบม้าครับ Alpha 2 3 ตรงส่วนนี้จะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่อง PVP แล้วนะครับว่าจะเอาชนะได้หรือเปล่า เวลาที่คุณปั้นม้ามาเอาไว้แข่งนะครับคุณอยากจะรู้ว่าม้าของเราตัวไหนมันเก่งกว่ากัน คุณสามารถใช้ website นี้ในการ compare ม้า 2 ตัวเพื่อเปรียบเทียบกันได้เลยครับว่าเฮ้ยถ้าม้า stat แบบนี้มี skill แบบนี้ตัวนี้แข่งในสนามนี้พร้อมกัน 2 คนนี้นะครับตัวไหนจะทำเวลาได้ดีกว่ากัน แล้วถ้าเกิดว่าแพ้มันแพ้เพราะอะไรเฮ้ยกราฟมันตกแสดงว่า stamina ไม่พอหรือเปล่า หรือ skill ไม่ออกหรือเปล่าลองไปดูซิว่าในการแข่งครั้งนี้ skill ไหนออก skill ไหนไม่ออก หรือถ้าคุณจะเอาไปเล่น PVP ซีเรียสมากกว่านั้นนะครับเอา stat เพื่อนมาดูเลยว่าถ้ากูแข่งกับม้าเพื่อนที่กู add อยู่เนี่ยกูจะชนะหรือเปล่า ก็ไป Copy Stat มาใส่ในเว็บนี้ แล้วก็ลองสู้ดูในการคำนวณนะครับ หรือถ้าคุณมีจินตนาการจะ Image Training ก็ได้นะครับ จำลองม้าขึ้นมาสักตัวหนึ่งว่ามี stat เท่านี้ แล้วก็สู้กับม้าของคุณดู มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าม้าตัวไหนของคุณเหมาะจะเอาไปแข่งกับสนามไหนมากกว่ากัน ต่อมาเป็นอย่างสุดท้ายครับ ก็คือ Uma Reference ไฟล์นี้เขาทำไว้เพื่อชุมชนคนเล่นม้าของเรา บอกเลยว่ามันครบทุกอย่างที่คุณอยากจะรู้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สุดๆ แต่มันเป็นภาษาอังกฤษและมันเยอะสุดๆ ข้อมูลที่มีประโยชน์ผมยกตัวอย่างนะ ไม่ใช่ทั้งหมด เช่น คุณอยากรู้ว่าถ้าคุณแข่งสนามรอง คุณควรจัด support card ยังไงบ้าง มันก็จะมี trick คร่าวๆเนี่ยบอกให้นะครับ หรือถ้าคุณอาจจะอยากลงลึกไปกว่านั้น เช่น เฮ้ย เราต้องอัพ VIT เท่าไหร่ skill ถึงออกกี่เปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีบอกว่าถ้าอัพ VIT 200 โอกาสออก skill มัน 55%นะ แต่ถ้าไปถึง 700 เนี่ย มันก็อาจจะออก skill เป็น 87%หรือแผนผังการกิน stamina ของแต่ละแผน ว่าถ้าเราเล่นแผน front วิ่งในสนามความยาวเท่านี้เราต้องอัพ stamina เท่าไหร่มันถึงจะเอาอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะมีตารางบอกให้นะครับละเอียดยิบ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเยอะมากครับ ผมก็อ่านไม่หมด แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ใจรักแล้วก็อยากจะลงลึกจริงๆเนี่ยผมว่าไฟล์นี้ไฟล์เดียวคุณเป็นกูรูได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนสมองกล้ามบ้านๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้หาเฉพาะสิ่งที่อยากรู้ก็พอครับส่วนอะไรที่ยังไม่อยากรู้ก็ปล่อยข้ามไปก่อนไม่ต้องอ่านทุกตัวอักษรก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับเครื่องมือที่ช่วยในการให้คุณเล่นม้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทุกอันที่ผมนำมาเสนอนะครับผมใช้ทุกตัวนะและถ้าเกิดว่ามีอันไหนที่ผมยังไม่พูดหรือว่ามองข้ามไปนะครับสหายสามารถคอมเมนต์บอกกับเหล่าสหายท่านอื่นได้นะครับปลก็คือผมจะเอาไปใช้เองนั่นแหละเผื่อว่ามีอะไรตกหล่นที่ผมยังไม่รู้นะครับก็อาจจะแบ่งปันข้อมูลกันเนาะสหาย แต่ถามว่าผมเปิดทุกเวลาในขณะที่เล่นเลยไหมก็ไม่เชิงขนาดนั้นครับเวลาเล่นก็เล่นแบบกดๆไปตาม muscle memory เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดคำถามแล้วก็ต้องการหาคำตอบเนี่ยยังไงก็ต้องหาจากเว็บพวกนี้ครับก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำนี้จะเป็นประโยชน์กับเหล่าสหายของผมที่ดูช่องนี้นะครับและถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมขอรบกวนคุณสักเล็กน้อยนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องผม ถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอีกในอนาคตนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสหายขอให้โชคดีกับการเล่นม้า So long and good night นะครับ